เนี่ยคือเห็นรอยบุบน้องชัดเจนมากๆเลยอะ สวัสดีค่ะ สวัสดีคุณผู้ชมใน Channel MC Beam by Fahever นะคะ พบกันอีกครั้งหนึ่งกับรายการ This is MC Beam ค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะ จะเป็น Unbox Edition ค่ะ ก็จะเป็นการที่เราจะมาแกะกล่องของต่างๆกันนะคะ แล้วก็อย่างที่เห็นในปกคลิปไปแล้วค่ะ คลิปนี้เราจะมาแกะเจ้าน้อง Butter Single Set กันนะคะ ซึ่งเป็นซิงเกิลใหม่ของวง BTS วงที่บีมชอบแล้วก็ติ่งอยู่นั่นเองนะคะ ก็จะบอกว่าน้องมาถึงแล้วนะคะ แล้วก็มีความดราม่า มีความแบบยุ่งยากเล็กน้อยอะค่ะ แต่เดี๋ยวเรายังไม่เล่า เดี๋ยวเราไปเล่ากันระหว่างที่เราแกะนะคะ ก่อนที่จะไปรับชมการแกะคลิป Unbox ของบีมกันนะคะ ก็ฝากให้คุณผู้ชมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe Channel นี้เอาไว้นะคะ จะได้ไม่พลาดเวลาที่บีมลงคลิปใหม่ๆกันนะคะ แล้วก็จะได้เป็นกำลังใจให้บีมสรรหาคอนเทนต์มาทำคลิปดีๆมาฝากคุณผู้ชมกันอีกด้วยค่ะ ถ้ากดเรียบร้อยแล้วเราไปแกะเจ้าน้อง Butter พร้อมๆกันเลยดีกว่าค่ะ อย่างที่เล่าไปนะคะ ตัวเซตที่บีมได้มาเนี่ยค่ะ เป็นแบบเซตนะคะ ก็คือไม่ใช่แบบ random ดังนั้นบีมก็จะได้มาทั้ง2เวอร์ชันไม่ว่าจะเป็นพีชหรือว่าครีมนะคะ ก็คือได้มาทั้งคู่เลยนะคะ แล้วก็เรา pre ไปตั้งแต่รอบ pre-order นะคะ ดังนั้นเนี่ยเราก็จะได้ของแถมมาด้วย แล้วก็จะมีทั้งตัวของแถมที่เป็นฟิล์มการ์ด กล่องการ์ดนะคะ แล้วก็เป็นตัวโปสเตอร์นะคะ เดี๋ยวเราไปชมโปสเตอร์กันก่อนเลยดีกว่า โปสเตอร์อันนี้หลายๆคนน่าจะเห็นแล้วนะคะ แล้วก็ น้องมาในกระบอกหน้าตาแบบนี้ นะคะ ความยาวของน้องจะอยู่ประมาณสัก 55 cm ความสูงของน้องอะแนวตั้งอะนะคะ ก็มาทั้ง2เวอร์ชันนะคะ เพราะว่าเราสั่งแบบเซตเนาะ เดี๋ยวเราไปแกะน้องโปสเตอร์กัน อันนี้จะเป็นโปสเตอร์นะคะ จะได้มา2แบบเนาะอย่างที่บอกนะคะ เวอร์นี้ก็คือแบบดี หล่อ เลิศ ไม่รู้จะติอะไร <laughs> แต่ว่าตัวน้องอะ เรารู้สึกว่าวัสดุอะค่ะ มันถ้าเทียบกับตัวแบบ Of the Soul Concept Photo Book อะวัสดุตัวนั้นอะดีกว่าสำหรับบีมนะ อันนี้มันจะดูแบบน้องแบบดูบอบบางกว่า แล้วก็ดูเหมือนแบบเลอะง่ายกว่านิดนึงอะค่ะ ถัดมาอีกเวอร์นึงค่ะ อันนี้ก็จะเป็นแบบคุณเขา อยู่ on the beach นะคะ ส่วนมากเวลาเราคุยกันถึงเรื่องโปสเตอร์ก็จะถามว่าชอบเวอร์ไหนมากกว่าใช่ป่ะคะ ถ้าถามนะเราชอบเวอร์ที่เป็นแบบนอนริมทะเลมากกว่า เรารู้สึกว่าบางทันเวลาอยู่กับทะเลมันน่ารักอะ โอเคค่ะ งานโปสเตอร์จบไปนะคะ ก็จะมาถึงฟิล์มการ์ดที่จะได้เฉพาะแบบเซตเท่านั้นนะคะ ซึ่งอันนี้เราจะเล่านิดนึงนะทุกคนก็คือว่าเราอะมีการเปิดขายที่ร้านด้วยใช่ไหมคะ ดังนั้นเนี่ยเพื่อไม่ให้เซตที่เป็นของเราที่เราสั่งมาจะไว้มา unbox ในคลิปให้คุณผู้ชมดูเนี่ย มันไปปนกับของลูกค้า บิมก็เลยตัดสินใจว่าเราอะจะ สั่งตัวเซตของเราแยก เพราะว่าบิมสั่งมาทั้งแบบ random แล้วก็แบบที่เป็นเซต แล้วก็ทุกคนก็รู้กันใช่ไหมคะว่าเราเป็นเมนจีมินนะคะเราก็แบบขอให้ได้จีมินอะไรอย่างเงี้ยเนาะ อยากได้ฟิล์มการ์ดของจีมินเพราะรู้สึกว่ามันน่ารักมากนะคะ แต่ว่าที่เราได้มาก็จำคลิปก่อนได้ไหมที่เราแกะมาแล้วก็เจอเป็นจองกุกนะคะ ก็รอบนี้ค่ะฟิล์มการ์ดก็มาเป็นจองกุกอีกแล้ว <laughs> นะคะ ก็คืออย่างที่บีมบอกไปค่ะว่าของบีมอะสั่งเฉพาะตัวเซตเนี้ยมาแยกออเดอร์กันเลย ก็คือสั่งแยกออเดอร์มากับตัวเซตของลูกค้านะคะ เดี๋ยวเราจะแนบตัวที่เราสั่งเป็นออเดอร์ไว้ให้ดูด้วยนะคะ ว่าเราสั่งเซตของเราแยกมาจริง ๆนะคะ เราก็เลยได้มาเป็นฟิล์มจองกุกแต่ว่าสิ่งที่เราแบบแอบงอน <laughs> แอบงอน Weverse แอบงอน Big Hit นิดนึงก็คือว่าน้องมาเป็นแบบอย่างนี้เลยอะ ไม่ค่อย secure อะมันไม่ค่อยแข็งแรงอะมันก็ดูจะสุ่มเสี่ยงกับการที่น้องจะเสียหายนิดนึงนะคะ แต่ว่าอันนี้ก็ไม่เป็นอะไรน้องปลอดภัยดีนะคะ แต่ว่าที่ทำให้เราช้ำใจอะ ก็คือตัวกล่อง ที่เป็นของแถมอันนี้ มีหนึ่งอันค่ะที่น้องบุบ เห็นปะ เนี่ยคือเห็นรอยบุบน้องชัดเจนมากๆเลยอะ คือจริงๆแล้วอะอย่างที่บอกค่ะ มันมีรวมมากับที่เป็น random ด้วย แต่ว่าน้องคนเนี้ยบุบมา คือตัวเซตเนี่ยมันมาแพ็คมาให้แยกกันอยู่แล้วค่ะ แต่ว่าตัวของแถมเนี่ยเขารวมมัดรวมมาในถุงเดียวกัน นะคะ คือท่ามกลางของแถมมากมายมันมีอยู่หนึ่งอันที่บุบ เราก็เลยด้วยความที่แบบเราไม่อยากให้ลูกค้าได้ของที่บุบอะ เราก็เลยต้องเอาอันเนี้ย ไว้ที่ตัวเอง ยังไม่รู้ว่าเป็นของใคร หวังว่าข้างในจะโอเคนะ <laughs> คือหวังว่าข้างในจะเป็นการ์ด main หรือจะเป็นการ์ดที่เราชอบ เพราะว่าแค่น้องบุบนี่เราก็เสียใจแย่แล้วอะ แต่ก็ต้องยอมเพราะว่าไม่อย่างนั้นลูกค้าเราอ่ะก็จะต้องได้อันที่บุบไปนะคะ ซึ่งก็ ลูกค้าก็คงไม่ happy หรอกเนาะแล้วก็เอาจริงๆถามว่ามันเป็นความผิดเราไหมก็ไม่ใช่ความผิดเราเนาะไปจับมือใครดมไม่ได้ว่า Big Hit เขาแพ็คมาไม่ดีหรือว่า ชิปปิ้งมันไม่ดีหรือน้องไปกระแทกกับอะไรยังไงมานะคะ แล้วก็สิ่งที่เราจะทำให้ลูกค้าได้ก็มีแค่รับน้องไว้เอง เดี๋ยวเราไปลุ้นพร้อมกันว่า ข้างในเป็นใคร ไป เริ่มจากน้องเวอร์พีชก่อนแล้วกันน้องที่ไม่บุบสลายนะคะ ตัวกล่องก็โอเคนะ หน้าตาน่ารักเลยแหละนะคะ ข้างหลังก็เขียน Weverse Shop เป็นเขาเรียกอะไรอะอลูมิเนียม หรือเปล่า <laughs> สักอย่าง เราแกะให้คุณผู้ชมดูก่อนแล้วเราหลับตา ใครอะ คุณแกะมาไม่เคยได้เมนเลยอะ ไม่เคยแกะอะไรเราได้เมนตัวเองเลย น้ำตาจะไหลอะ นี่ น้องจิมน้องจิมมามีแล้ว อุ้ยน่ารักมากเลยเราได้เป็นเวอร์นี้ด้วย โอเคที่เหลือจะเป็นอะไรช่างมันฉันโอเคละ ไปดูน้องกล่องที่บุบกันดูให้ดูความบุบ คุณมันบุบแบบน้ำตาไหลอะบุบแบบสะเทือนใจอะดูดิ เห็นปะ ไป ให้คุณผู้ชมดูก่อนเหมือนกันอะมาดูกันอ๋อแกะไม่ออก ใครอะใครอะใครอะ จองกุ๊กน้องดิ่งพระสุธาไปเมื่อกี้ขอโทษมัมหมีจองกุ๊กทุกคนด้วยนะคะโอเคกล่องบุบแต่เป็นจองกุกเราให้อภัย มือไม้สั่นคุณ ความแซดของอีกกล่องเนี่ย คือนอกจากมันบุบแล้วอ่ะมันแยกส่วนด้วยอ่ะ ดูดิ มันต่อกันไม่ได้แล้วอ่ะร้องไห้จริงๆเราชอบด้วยอ่ะกระปุกอะไรแบบนี้เราชอบอ่ะแต่ไม่เป็นไรค่ะก็สรุปว่า เป็นน้องจิมินแล้วก็จองกุกนะคะจองกุกรักเราดูรักเรานะเนี่ยดูสิ ไปเดี๋ยวเราไปลุ้นกันเอาเวอร์ไหนก่อนดีเอาเวอร์ครีมก่อนแล้วกันนะทุกคนเพราะว่าน้องตั้งอยู่ใกล้กว่าอันนี้พีช อันนี้ครีมอ่ะให้ดูกล่องเทียบกันก่อนที่เราจะแกะ นะคะสีมาถ้าถามเราเราว่าสีออกมาน่ารักกว่าในรูปที่เขาถ่ายมาอีกไปเวอร์ครีมนะทุกคน เริ่ม โอเคมาแล้วนะคะหน้าตาสวยงาม ไปดูข้างในกันก็จะมีมาเป็น photobook นะคะ เดี๋ยวตัว photobook เนี่ยเราจะไป insert คลิปเปิดให้ดูทีละหน้าอีกทีหนึ่งนะคะ ตามมาด้วย นี่เลย น่าจะเป็นแบบเหมือนแบบ standee เนาะตั้งได้ใช่ไหม เพราะว่ามันมีแบบรอยพับมา น้องจะสามารถตั้งแบบนี้ได้ นะคะ น่ารัก แล้วก็เราได้ message card มา เป็นของแท้ๆนะคะ มักเน่มาแบบครบแล้วนะ <laughs> แล้วก็การ์ดค่ะ เราชอบอันนี้มากเลยอะเราไม่เสียใจเลยที่เราแบบถึงแม้ว่าจะไม่ใช่ main แต่เรารู้สึกว่าการ์ดพี่จินอันเนี้ยคือน่ารักมาก แบบ ความน่าเอ็นดูของนางนี้แล้วก็อันนี้เป็นโพลารอยด์นะคะแล้วก็มี เนื้อเพลง สองสีนะคะ ตามด้วยสติกเกอร์ ตัวสติกเกอร์นี่แบบน่ารักมากเห็นเขา DIY กันก็แบบ เอาจริงๆอะไม่กล้าแม้แต่จะแกะ คืออยากเก็บไว้แบบนี้ ก็อยาก decorate นะ แต่ว่าไม่กล้า <laughs> อยากตกแต่งเหมือนกันแต่ว่าไม่กล้าทำแล้วก็จะมีตัวซีดีมาให้นะคะ ตัวกล่องจะเป็นแบบนี้ กล่องจะคล้ายๆ การเปิดจะคล้ายๆ Duck and Wild น่ารักดี ก็สรุปว่า World Cream ของเรานะคะ ได้มาเป็นพี่จินนะคะ แล้วก็ตัว Message Card ได้มาเป็นของแทยองนะคะ ถัดไป World Peace ไปค่ะ น้อง World Peace นะคะ สีแบบคณะสงฆ์มาก <laughs> ก็เหมือนเดิมค่ะ เปิดมาเราก็จะเจอสิ่งนี้ก่อน นะคะ เป็นตัว photobook นะคะ เดี๋ยว photobook เรา insert ให้เหมือนเดิมนะ จากนั้นค่ะก็จะเจอตัวนี้นะคะ เหมือนเดิมเป็น standee card นะคะ เขาเรียกอย่างนี้ป่ะไม่รู้ นะคะ น่ารัก ถัดมา เราได้การ์ดพี่จินอีกแล้ว <laughs> เป็นอะไรกับพี่จินมากไหมเนี่ย <laughs> นะคะ ได้การ์ดพี่จินนะคะ เวอร์นี้ พี่จินรูปนี้ก็น่ารักนะทุกคนดูดิ คนละลุคกับอันเมื่อกี้เลยอะ แล้วก็ message card เป็น RM นะคะ ก็น่ารักไปอีกแบบ แล้วก็เป็นโพลารอยด์ นะคะ แล้วก็เนื้อเพลง นะคะ เนื้อเพลงนี้เหมือนกันเด๊ะเลย เนาะแล้วก็ตัวสติ๊กเกอร์ค่ะ อันนี้จะเป็นแผงสีส้ม แล้วก็เป็นน้องแผ่นซีดี นะคะ สีส้มเข้ากัน คือตอนแรกอะแอบนึกว่าเราจะแบบมาใน way มักเน่ไลน์ซะแล้ว เพราะว่าตอนได้ของแถมมานี่คือเป็นมักเน่หมดเลยใช่ไหม ปรากฏว่าแกะมานะคะฮยองไลก็มานะคะ ก็มีพี่จินมาหาเราทั้งสองเวอร์เลยทุกคนนะคะ ก็น่ารักมาก จริงๆก็อย่างที่เราเคยบอกไปเนอะการ์ดใครก็ดีใจหมดแล้ว เหมือนมันสนุกตรงที่มันได้ลุ้นมากกว่าว่าเราได้ของคนไหนมาเนาะ ก็สำหรับตัวอันนี้นะคะ หลายคนอาจจะถามว่าทำไมได้เร็ว มีเวลามาอัดคลิปได้ยังไงอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ก็เราบอกเลยว่าของเราที่ร้าน Better M Shop เนี่ย เราส่งทางแอร์นะคะ คือเราส่งทางเครื่องบินทุกอันเลย ดังนั้นเนี่ยของก็จะมาถึงค่อนข้างเร็ว ถ้าใครยังตามหาอัลบั้ม Butter นะคะ ที่มีของแถมจาก Weverse นะคะ ก็ยังมีสต็อกอยู่ที่ร้านนะคะ ส่วนหนึ่งก็สามารถ ทักไปถามได้ทั้งใน IG แล้วก็ในทวิตเดี๋ยวเราจะขึ้นไว้ให้ตรงนี้นะคะ ก็ลองทักมาสอบถามดูได้ว่าชอบเบอร์ไหนนะคะ เพราะว่ามีของสต็อกอยู่บางส่วน แต่ก็เหลือไม่ได้เยอะแล้วนะ เพราะว่าส่วนมากลูกค้าเนี่ยจะจองไปหมดแล้วนะคะ ก็ลองสอบถามกันได้หรือใครตามหาของอื่นๆนะคะ ที่เป็นแบบของ Official ของแท้อะไรเงี้ยค่ะ หรือว่าอยากจะ pre อะไรที่อยากจะให้มันส่งมาถึงมือเร็วๆผ่านเครื่องบินอะไรเงี้ย ก็ทักไปถามได้ที่ร้านละกัน โอเคสำหรับคลิปนี้นะคะ ก็มาแกะให้ชมกันประมาณนี้ เดี๋ยวจะมีของอื่นๆของ BTS ตามมาอีกอย่างแน่นอน ใครที่ชอบดูการแกะอะไรแบบนี้นะคะ คือหลายๆคนอาจจะเคยชินกับการที่แบบไปเจอคลิปแกะที่แบบเห็นมือเพียวๆอะไรอย่างงี้ใช่ไหม แต่ว่าเรารู้สึกว่าเราอยากให้ทุกคนได้เห็น react แล้วก็มาร่วมลุ้นไปกับเราสนุกไปกับเราอะไรเงี้ย เราก็เลยชอบอัดคลิปแบบเห็นหน้ากันแบบนี้มากกว่านะคะ ก็ถ้าใครชอบคลิปสไตล์นี้ ก็กด subscribe กดติดตามช่องเอาไว้นะคะ เวลาที่บีมลงคลิปใหม่ๆเนี่ย ก็จะได้มีแจ้งเตือนไปถึงทุกคนนะคะ แต่ว่าต้องบอกก่อนว่าช่องเราอ่ะจะไม่ได้ มีคอนเทนต์แบบสไตล์เดียว เราจะมีคอนเทนต์หลากหลายมากนะคะ อย่างถ้าเป็นรายการ This is MC Beam เนี่ย ก็จะหนักไปทางแบบของติ่ง รวมไปถึงเรื่องของแบบการพูด เรื่องของการนำเสนอการ present เพราะว่าอาชีพหลักของเราอ่ะคือพิธีกรงานแต่งงานใช่ไหมนะคะ แล้วก็จะมีอีกรายการหนึ่งที่เป็นรายการ Wedding 101 with MC Beam by Fahever อันนั้นเนี่ยก็จะเป็นแบบงานแต่งจ๋าๆเลยอะไรเงี้ย ก็น้องๆที่มาตามช่องนะคะ ก็ไม่ต้องงงค่ะ ไปเลือกดูคอนเทนต์ได้นะ ถ้าเกิดว่าอันไหนเป็น This is MC Beam เนี่ย บีมทำแบบ playlist ไว้ให้แล้วก็ไปไล่ดูในอันนั้นนะคะ ถ้าชอบของติ่งอะไรเงี้ยไปไล่ดูในอันนั้นได้นะ แต่ว่าถ้าเกิดเป็นแบบคู่บ่าวสาวที่แบบเปิดมาเจออันนี้ก็ไม่ต้องตกใจค่ะ ก็อันนี้ก็เป็นมุมอีกด้านหนึ่งของบีมเหมือนกัน ก็เป็นตัวตนของบีมเหมือนกันที่อยากจะนำมาแชร์กันให้คุณผู้ชมใน channel ได้รับชมกันนะคะ โอเคสำหรับคลิปนี้ก็ขออนุญาตลาไปแต่เพียงเท่านี้ก่อนนะคะ เดี๋ยวเราขอตัวไปแพ็คของส่งลูกค้าให้ เสร็จทันถึงมือก่อนเพราะว่าระหว่างที่เราอัดคลิปไปด้วยเนี่ยก็จะมีน้องๆทีมงานคอยนั่งแพ็คอยู่ด้วยนะคะยังไงฝากร้านเล็กๆของเรา Better M Shop เอาไว้ด้วยนะคะจริงๆต้องบอกว่าไม่ใช่อาชีพหลักแต่เราเอามาทำเพราะว่าเรารู้สึกว่าเรามีความสุขกับการที่เราจะได้ติดตามผลงานของศิลปินแล้วก็เราอยากให้น้องๆที่ตามช่องเราหรือว่ารู้จักเราหรือว่าตาม ตัวทวิตของเราอะไรเงี้ย IG ของเราได้ของที่แบบดีมีคุณภาพถึงมือแล้วก็ไม่ต้องกลัวโดนโกงอะไรกันเพราะว่าก็ทุกคนก็เห็นหน้าดิฉันอยู่แบบนี้นะคะแล้วก็ทุกกล่องที่เราส่งไปเราจะมีที่อยู่ส่งไปด้วยเสมอนะคะคุณสามารถตามดิฉันได้ง่ายๆเลยนะคะก็ไม่ต้องกลัวว่าร้านเราจะไม่รับผิดชอบหรือว่าหายไปไหนนะคะรับรองว่าเราตั้งใจส่งสินค้าที่ดีถึงมือลูกค้าแน่นอนถึงแม้เราจะไม่ใช่ร้านใหญ่ไม่ใช่ร้านที่แบบว่ารับเยอะๆถึงขนาดต้องกรอกฟอร์มอะไรเงี้ยแต่ว่าเราก็ตั้งใจกับสินค้าทุกชิ้นที่เราแพ็คส่งไปนะคะโอเคก็สำหรับลูกค้าร้าน Better M Shop นะคะก็ระหว่างที่คลิปออนนี้นะคะสินค้าที่คุณจับจองเอาไว้อัลบั้มที่คุณจับจองไว้น่าจะไปถึงมือคุณแล้วได้การ์ดใครอะไรยังไงก็แวะมาทักทายรีวิวกันได้ที่ทั้ง IG แล้วก็ Twitter เลยนะคะสำหรับคลิปนี้ไปแล้วสวัสดีค่ะ